เล่าด้วยโทนเสียง ลึกลับ ชวนขนลุก เล่าด้วยน้ำเสียงปกติ แต่เน้นอารมณ์ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์น่ากลัว เคยได้ยินเรื่องโรงพยาบาลร้างข้างนอกเมืองไหม เขาว่ากันว่าเฮี้ยนสุดๆ ฉันไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง ฉันกับเพื่อนบ้าๆบอๆ อยากลองของดี ตัดสินใจเข้าไปพิสูจน์กันตอนเที่ยงคืน ประตูเหล็กผุพังเปิดอ้าเหมือนรอเราอยู่ ข้างในมืดสนิท อากาศเย็นยะเยือกแปลกๆ ไฟฉายส่องไปทางไหนก็เจอแต่ซากปรักหักพัง กลิ่นยาเก่าคลุ้งไปหมด ฉันเริ่มใจไม่ดี นี่มันวังเวงเกินไปแล้วนะ เพื่อนคนหนึ่งกระซิบ ยังไม่ทันขาดคำ เสียงครวญครางแผ่วเบาก็ดังมาจากทางเดินด้านหลัง เออ ช่วยด้วย พวกเราตัวแข็งทื่อ หันไปมองตามเสียง เห็นเงาตะคุ่มคุ่มเลือนรางที่ปลายทางเดิน ฉันตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆ ไฟฉายส่องไปที่เงา ไม่มีอะไร เมื่อกี้ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม ฉันถามเสียงสั่น ได้ยิน กลับกันเถอะ เพื่อนอีกคนแทบจะร้องไห้ แต่ยังไม่ทันได้ก้าว เสียงครวญครางก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนและใกล้กว่าเดิม เหมือนอยู่ข้างหู ทรมาน เจ็บ พวกเรารีบวิ่งออกมาจากโรงพยาบาลร้างแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นฉันสาบานว่าจะไม่เฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย เรื่องผีมันมีจริงๆ และบางทีมันก็อยากให้เราช่วย